สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ หน้าฝนเข้าใกล้หน้าหนาวอย่างเงี้ยผมก็เลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องของเครื่องทำน้ำอุ่น เพราะเชื่อว่าหลาย ๆ บ้านก็คงเริ่มที่จะมองหาเครื่องทำน้ำอุ่นดีๆ สักเครื่องสำหรับใช้ในช่วงนี้นะครับ ตัวผมเองก็เหมือนกันพอดีว่าบังเอิญว่าเครื่องที่ผมใช้เนี่ยมันเพิ่งจะเสียไป ก็เลยเริ่มมองหาเครื่องใหม่ ของผมเนี่ยมีโจทย์อยู่แค่นิดเดียวคืออยากจะได้เครื่องที่หน้าจอเป็นดิจิตอลนะฮะซึ่งตอนนี้ในตลาดก็มีขายหลายรุ่นหลายยี่ห้อเหมือนกันนะฮะหลังจากที่ผมลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยก็พบว่าตัวเองเนี่ยสนใจอยู่ 3-4 ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็คือตัวนี้นะฮะPanasonic นะครับ ตัวที่ 2 ตัวนี้ ก็คือ Electrolux นะครับ ตัวที่ 3 ก็เป็น Stiebel Eltron เอง แล้วก็ตัวที่ 4 เนี่ย เป็น Haier นะครับ พอหาข้อมูลเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยก็รู้สึกว่าแต่ละรุ่นน่ะมันก็มีฟังก์ชันการใช้งาน มีรูปแบบดีไซน์อะไรก็แล้วแต่ที่มันค่อนข้างจะ มีจุดเด่นของแต่ละแบรนด์นะครับ แต่ว่าพอคิดไปคิดมาเนี่ยผมตัดไอ้เจ้าตัว Stiebel Eltron ทิ้งไปเพราะว่าของเก่าของผมเองก็เป็น Stiebel Eltron ก็เลยคิดว่าหาตัวอื่นยี่ห้ออื่นมาลองใช้แล้วกัน ตอนนี้โจทย์ผมก็เลยเหลือ 3 ยี่ห้อก็คือ Electrolux Panasonic แล้วก็ Haier นะครับ แต่ไอ้ตัวเจ้า Haier เนี่ยอยากลองเล่นมากเลย เพราะว่าใน Shopee ผมเจอราคาที่ ดีมากคือใช้คอยลดไปแล้วเนี่ย จ่ายรู้สึกจะประมาณแค่ 1,200 เองมั้งได้เป็นแบบ Full Digital แล้วก็เท่าที่ผมอ่านดูเนี่ย Haier จริงๆก็มีเรื่องของระบบ ความปลอดภัยที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ผมอาจจะติดเรื่องดีไซน์นิดหน่อยนะครับ ก็เลยตัวเลือกก็เลยเหลือ 2 ตัวตอนนี้ ผมก็จะเหลือเป็น Panasonic กับ Electrolux นะครับ ก็หลังจากที่ผมนั่งหาข้อมูลไอ้เจ้า 2 ตัวเนี้ยมาสักระยะหนึ่งเนี่ยก็พบว่าข้อดีข้อด้อยมันค่อนข้างแบบ ต่างกันนะ ส่วนตัว ผมชอบดีไซน์ของ Electrolux เพราะว่ารูปแบบมันคล้ายๆลำโพง Bose นะผมว่ามันดูคลาสสิกดี แต่ว่าในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ย Panasonic ก็ให้มาค่อนข้างเยอะเลย สรุปแล้วเนี่ยผมก็เลยลองซื้อมาทั้ง 2 ตัว เพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะตัวไหนมันน่าจะเหมาะกับที่บ้านมากกว่า ตัวแรกก็คือ Panasonic ตัวนี้ นะครับ เท่าที่ผมอ่านมาเนี่ย Panasonic เนี่ยค่อนข้างจะให้ใช้สายของตัวมันเองนะครับ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันเรื่องของการเติมอากาศเข้าไปในตัว ฝักบัวก็เลยทำให้ว่ามันต้องมีสายนี้มานะครับ อีกตัวที่จัดมา จะเป็นตัวนี้ Electrolux นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันรู้สึกว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่มาแล้วล่ะตัว แต่ว่าส่วนตัวชอบดีไซน์นี้มากกว่า สีมันดูโตดีนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้เจ้าเครื่องทำน้ำอุ่นทั้ง2ตัวนี้ก็ได้เครื่องหมาย ประหยัดไฟเบอร์ 5 ทั้งคู่นะครับ แต่ว่า Panasonic ค่อนข้างน่าสนใจกว่าตรงที่ว่า ค่าไฟอยู่เดือนละประมาณ 1,800 กว่าบาท ในขณะที่ของ Electrolux เนี่ยก็ไปที่ 1,900 บาท นอกจากเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของฟังก์ชันภายใน ซึ่งถ้าเราเปิดข้างในมาดูเนี่ยก็จะพบว่ามันก็จะมี วัสดุชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่มันค่อนข้างต่างกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรที่มันเป็นจุดดีจุดด้อยของแต่ละตัวบ้างเอาไว้ใช้สำหรับในการตัดสินใจนะครับ ตัวเครื่องของ Panasonic จะมีมาตรฐานป้องกันน้ำเข้า IP25 นะครับ แล้วก็มีระบบเทอร์โมสตัตตัดไฟเมื่อตรวจพบกระแสไฟรั่ว ควบคุมการเปิดปิดเครื่องและน้ำผ่านสวิตช์ที่ตัวเครื่องได้เลยนะครับ นอกจากนั้นยังมีระบบ ELB ซึ่งสามารถตัดไฟได้ในเสี้ยวนาที พร้อมหม้อต้มทองแดงขนาดใหญ่ทำให้น้ำร้อนเร็ว เรียกว่าใส่ระบบปลอดภัยมาให้ครอบคลุมถึง 9 ระบบเลยทีเดียว ในส่วนของฟังก์ชันและก็ลูกเล่นนะครับ แน่นอนว่าต้องมีหน้าจอ LCD ที่บอกอุณหภูมิสถานะขนาดใหญ่ แล้วเครื่องก็ยังมีระบบ e-cycle ที่ทำให้น้ำร้อนสลับเย็นคล้ายๆกับการทำสปานะครับ และยังมีระบบ e-hybrid ที่ช่วยปรับแรงดันน้ำให้แรงขึ้นและทำให้ใช้น้ำได้น้อยลง ด้วยการพ่นฟองอากาศออกมาระหว่างใช้น้ำด้วย นอกจากนี้ตัวฝักบัวยังมาพร้อมสารยับยั้งแบคทีเรีย AG พลาสติกด้วยครับ สำหรับ Electrolux EcoTouch นะครับจะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยถึง 16 ระบบ ตัวเครื่องภายนอกมีมาตรฐานป้องกันน้ำเข้า IP25 เช่นกัน นอกจากนั้นก็ยังมีระบบตรวจสอบการทำงานของไฟฟ้าและสายดิน รวมไปถึงระบบการควบคุมอุณหภูมิน้ำให้คงที่สม่ำเสมอนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีระบบมาตรฐานในการใช้น้ำแจ้งให้คุณทราบว่าใช้น้ำไปแล้วเท่าไหร่ รวมถึงยังสามารถตั้งค่าความจำอุณหภูมิน้ำได้ถึง 3 ค่าอีกด้วยครับ หม้อต้มของ Electrolux ก็เป็นหม้อทองแดงเหมือนกันนะครับ แต่ค่อนข้างเล็กกว่า Panasonic อยู่หน่อยหนึ่งครับ ในส่วนของการออกแบบตัวเครื่อง Electrolux นะครับ มาพร้อมกับการออกแบบแบบ Two Tone สีขาวโครเมียมดูหรูหราเลย ส่วนตัวที่เห็นเป็นตะแกรงนั้นนะครับ จริงๆมีแผ่นพลาสติกทับอยู่ ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของฝุ่นหรือน้ำจะเข้านะครับสำหรับ Panasonic นั้นนะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องสีทองด้าน ตัวจริงดูด้วยตาแล้วเนี่ยมันไม่เชิงว่าทองมาก มันจะอยู่ระหว่างสีเงินกับทองออกเป็นสี champagne gold สวยเรียบดีเหมือนกันครับ ส่วนภายในตัวเครื่อง Panasonic นั้นนะวางระบบมาได้เรียบร้อยมาก ด้านบนสุดจะเป็นตัวทำฟองอากาศ ถัดมาเป็นหม้อต้มน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นส่วนของแผงวงจร แล้วก็หน้าจอ LCD ครับ ส่วนของ Electrolux นั้นค่อนข้างเหมือนกับเครื่องทำน้ำอุ่นทั่วไปนะครับ ในส่วนของหน้าจอ LCD ติดอยู่กับกรอบหน้าซึ่งเชื่อมกันด้วยสายแพรลืมบอกไว้ว่าทั้ง 2 ตัวนั้นเนี่ยผมเลือกซื้อมาเป็นตัวเครื่องขนาด 3,500 วัตต์นะครับสำหรับขั้วต่อของ Panasonic จะเป็นพลาสติกทั้งสอง ฝั่งที่เป็นน้ำเข้าจะเป็นขั้วพลาสติกครับ ส่วนฝั่งน้ำออกน่าจะเป็นหัวทองเหลืองนะครับ เอาละครับเป็นยังไงบ้างกับเครื่องทำน้ำอุ่นทั้ง 2 รุ่นที่ผมลองเอามานำเสนอนะครับ ก็เชื่อว่า น่าจะเป็นข้อมูลที่พอจะมีประโยชน์โดยเฉพาะคนที่กำลังมองหาเครื่องทำน้ำอุ่นที่เป็นหน้าจอดิจิตอลคล้ายๆผมนะครับ ก็ต้องบอกว่าทั้ง 2 ตัวนี้บังเอิญว่าผมยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าผมติดตั้งใช้งานแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังไงผมอาจจะลองมาทำรีวิวอีกทีสำหรับคนที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็คลิกไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อย หรือว่าถ้าให้ดีก็กด subscribe ตามนี้นะครับ เพราะว่าคิดว่าในอนาคตคงได้ทำคลิปที่เกี่ยวข้องกับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่า แกดเจ็ตเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่ค่อนข้างสนใจในเรื่องเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ